มีเด้งแล้วฮะมีเด้งครั้งแรกโผล่ขึ้นมาแล้วครับ ดูจุดในการเด้งของเขานะครับก็คือลงไป หลุด 1,600 นะที่เราให้การบ้านไว้เนาะ 1,600 ถ้วนเนี่ยหลุดลงไปนะครับคือเปิดที่ 1,600 แหละแล้วก็หลุดลงมาอยู่ที่ 1,592 จุดหลังจากนั้นฮะขึ้นไปทะยานถึง 1,622 จุด ก็คือวันนี้เนี่ยถือว่าบวก 22 จุดกันเลยทีเดียวนะก็ใช้ได้ฮะใช้ได้เรามาดูลักษณะแท่งดีกว่าครับ นี่ ลักษณะแท่งของวันที่ 10 พฤษภาดูนะครับแท่งนี้ มีโอกาสที่จะกลายเป็นแท่งกลับตัวได้ไหมหรือจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อเพื่อนๆมีความเห็นว่าไงครับแท่งนี้จะเด้งเพื่อลงต่อไหมหรือว่าจะจบขาลงแล้ว มาดูนะดูลักษณะ การ เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอยากให้สังเกตดูทั้งหมด2แท่งก็คือแท่งแดงก่อนหน้าแล้วก็แท่งเขียวที่สวนขึ้นไป จากลักษณะนะครับดูจากแท่งแดงนะเป็นแท่งแดง มีเนื้อเทียนนะครับ ตรงนี้ นะแท่งแดงมีเนื้อเทียนแล้วแท่งเขียวที่สวนขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ถึงกับปิดแท่งแดงนะครับก็คือเกือบปิด ผมขยายให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะเกือบขึ้นมาปิดเนี่ยเกือบขึ้นมาปิด แต่เกิน 50% ของแท่งแดงที่สวนขึ้นมาอันนี้แน่นอนนะครับถือว่าเป็นสัญญาณ bullish เหมือนกันนะสัญญาณ bullish ก็คือสัญญาณที่จะเป็นขาขึ้นนะครับอันนี้ประเด็นแรกทีนี้การกลับตัวของเซ็ตย้ำนะฮะว่าของเซ็ตเดี๋ยวเราลองมาย้อนกลับดูในอดีตว่าลักษณะการกลับตัวของเขาเป็นอย่างไรดูนะครับการกลับตัวเนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็นการทิ้งไส้ลงไปยาวๆแบบนี้เห็นไหมฮะ รอบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการทิ้งไส้ลงไปยาวๆคำถามคือมีไหม แท่งอย่างเงี้ยแล้วเป็นการกลับตัวมีไหมนะครับ ลองย้อนกลับไปดู ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีตัวนี้เห็นไหม มีชุดนี้แต่ชุดนี้ก็ไม่ได้ลงหนักเท่าไหร่ มันมาเจอแนวรับนี่เอ้ยหน้าตาเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยไหมนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมเอาเป็นจุด A แล้วก็จุด B แล้วกันลักษณะ การกลับตัวเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะ นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นการทิ้งไส้หางยาวนะฮะอันนี้หางยาว1หางยาว2หางยาว3 3ครั้งแล้วก็เป็นลักษณะที่เป็นเขียวสวนนะครับเกิน 50% ของแท่งแดงเนี่ย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่แท่งวันที่10พฤษภาคมจะเป็นแท่งกลับตัว ของเซตก็ยินดีด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดมองว่าตัวนี้เป็นการกลับตัวนะลองเช็คดูที่วอลุ่มนะครับ นี่เห็นไหมวอลุ่มข้างล่างเนี่ย เราดูความสูง ของ volume ดูก็ได้มันเกิน5วันไหมไม่เกินว่ะ นะ สูสีนะเนี่ยเนี่ยสูสี สูสีสูสี อ่ะ เดี๋ยวขอดู เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ยมันเกิน5วันนะเนี่ย นะ มันเป็นแท่งที่มีความสูงเกินกว่า5วันเฉลี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าเซ็ต วันนี้จะเป็นการกลับตัวแต่ทางนี้ทางนั้น นะครับแผนก็คือถ้าเกิดมองว่าแท่งนี้เป็นแท่งกลับตัวนะครับซึ่งยังไม่มีอะไรยืนยันนะ เพื่อนๆเอา1592เป็น stop loss stop loss เลยนะครับหรือจะใช้ที่ 1,600 ถ้วนเป็น stop loss ก็ได้ถ้ายืนยันว่าแท่งนี้เป็นกลับตัวมันจะไม่มีจุดใดที่ต่ำกว่านี้อีกแล้ว นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นขาขึ้นถ้าเกิดเราไปเล่นกันโซน 1,622 เนี่ย stop loss ก็เป็น 1,600 หรือไม่ก็ 1,592 แต่ถ้าเกิดหลุดลงต่อมันก็ต้องเคลียร์กันไปเนาะแล้วก็ต้องไปลุ้นแนวรับถัดไปก็คือ 1580 นั่นเองนะครับโอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพุธที่ 11 พฤษภาคม ปี 2565 หุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับติดสแกนไหมติด 4 ตัวโอเคนะครับ BE8 ตัวแรกไออย่างนี้ไม่กลับตัวแน่นอนนะครับใครที่รันมาแนวต้านอยู่ที่45 บาทใกล้แล้วนะครับแนวรับ 39 GFPT โหชุดนี้บอกเลยฮะว่าสวย นะครับสวยใช้ได้ครับแนวรับ14 บาทก็ได้ครับคิดว่าน่าจะได้ของนะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะยืน 14.7 เป็นแท่งเขียวได้ด้วยนะครับก็ต้องรอลุ้นดูต่อไปวอลุ่มค่อนข้างใช้ได้อยู่นะฮะต่อด้วย SKN ชุดนี้ยาก ชุดนี้หาจังหวะในการซื้อยากเลยฮะ อย่างนี้ยากเลย แนวรับก็มองไว้ 8.5 ก็ได้ครับแนวต้าน 9.9 ต่อด้วยซัตโก้ทรงแบบนี้แนวรับ 3.4 ครับนะครับเป็นแนวต้านเดิมในอดีตก็กลายเป็นแนวรับเนาะประมาณ 3.4 แนวต้านถัดไปคือ 3.68 เล่นกรอบสั้นๆได้ต่อด้วยสตองเทนนิวมี BE8 ติดมาแล้วมีเกษตรนี่กลับตัวนะฮะ นะชุดนี้กลับตัวใช้ 1.8 เป็น stop loss ได้เลยแนวต้าน 2.7 แล้วก็พิโมนี่ยังไม่ชัดนะครับ ยังคงเป็นการวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ไม่มีอะไรแนวต้านใกล้นิดเดียวระวังตัวนะครับ 3.6 แนวรับ 3.2 โอเคอ่ะจบลงไปแล้วนะครับใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเนาะตรงนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ โอนเงินสนับสนุนเข้ามาวันที่ 10 พฤษภานะครับเวลา 8:13 น.จำนวน199 บาทขอบคุณมากๆครับรายได้ทั้งหมดเราจะนำไปเป็นรายได้สำหรับเด็กฝึกงานและก็สำหรับพัฒนาช่องต่อไปนะครับตรงนี้ผมขอประชาสัมพันธ์แล้วกันนะฮะสำหรับ คอร์สใหม่ล่าสุดก็คือคอร์สอสังหาริมทรัพย์ สอนโดยผมนะครับแล้วก็อาจารย์ภูมิ ในคอร์สนี้ถ้าใครที่ลงคอร์สนี้แถมฟรีนะครับคอร์ส การจัดการภาษีด้วยตัวเอง สอนโดยอาจารย์กุ้งนะครับก็คือเป็นการซื้อ1แถม1เรียนในเดือนมิถุนายนใครที่อยากเรียนรอบสดก็เข้ามาเจอกันเดือนมิถุนายนนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเนาะรบกวนสอบถาม BYD ขึ้น XR วันที่ 4 เมษายนก็ผ่านมาแล้วนะครับเท่ากับ1ต่อ1เรียกชำระค่าหุ้น 17-23 พฤษภาคมอยากจะทราบว่า ข้อแรก ราคาหลังวันขึ้น XR เอามันขึ้นไปแล้วนะฮะ ใช่ไหม จะได้หลุดเหมือนกันขึ้น XD ไหม เอาถ้ามันขึ้น XR วันที่ 4 เมษายนมันก็ต้องไดลูทไปแล้ว ถูกไหม มัน โดยปกติก็จะไดลูทเหมือนกันแหละครับการเพิ่มทุนเอาแค่มีข่าวเพิ่มทุนไม่ต้องเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะเอาแค่มีข่าวเพิ่มทุนเนี่ยราคามันก็จะลงอยู่แล้วครับ ราคาช่วงก่อนและหลังวันเรียกชำระหุ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยไหมคะ อ๋อ โดยปกติมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ โดยปกติมันจะไม่เปลี่ยนมันไปรับรู้ ข้อมูลแล้วในวันที่มันขึ้นเครื่องหมายส่วนวันที่จะมีการชำระทุนอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นไปตามตลาดอ่ะมันคือหุ้นเนี่ยมันสามารถขึ้นลงได้ตลอดเวลาเนาะที่มีการเปิดตลาดมันก็จะเหวี่ยงไปตามตลาดนั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่ได้มีผลแล้วกับข่าวเพิ่มทุนนั่นนู่นนี่เพราะว่าตลาดได้รับรู้ข้อมูลไปหมดแล้วมันจะรับรู้ข้อมูลแค่ครั้งเดียวนะครับ รอถัว INET ครับจานทุน 7.9 ต้องรอให้ขึ้นพักทะลุก่อนไหมครับ โอ้โหเก็งกำไรถ้ามาเก็งกำไรเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับ ถ้าเนี่ยทุนก็ไม่เหมาะแล้วนะครับ ถ้าเกิด ระยะยาว จะเข้าถัวก็รอการขึ้นพักทะลุก่อนก็ได้ครับผมตอนนี้ยังไม่เกิดนะ มองเหมือนจารย์พืชเลยค่ะว่าจะลงไปไม่ลึกแต่พอฟังคุณกวี บอกว่าจะลงไป 1,400 ใจหายเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ 1,400 ผมมองว่าน่าจะยากนะ น่าจะยากแต่ถ้ามันลงไปจริงๆก็ผมมองว่ามันเป็นโอกาสมากกว่านะครับ มันจะได้ของตัวเดิมอ่ะเอาจริงนะ คือหุ้นเนี่ยมันยึดกันที่จำนวนเนาะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมตินะฮะ เราซื้อหุ้นไป 100,000 บาท สมมุติว่าเราซื้อหุ้น 100,000 บาทได้หุ้นมา 10,000 หุ้น ก็หุ้นตัวละ10 บาทใช่ไหม แล้วเวลาผ่านไปหุ้นตัวเดิม เพิ่มเติมอาจจะมีกิจการที่มากขึ้นมีสาขาที่มากขึ้นมี product ที่มากขึ้น มีข่าวดีขึ้นกิจการใหญ่ขึ้น แต่ในเวลาที่ตลาดมันดอดาวลงมาเนี่ยนะครับสมมุติว่าจากราคา10บาทเนี่ยมันลงมา5บาทหมายความว่าอะไรหมายความว่าเงินจำนวนเท่าเดิมก็คือ 100,000 บาท เนี่ย 100,000 บาทเท่าเดิม เราซื้อหุ้นได้ 20,000 ตัว คือธุรกิจเดิมเลยนะ จำนวนหุ้นมากขึ้นแล้วเวลาหุ้นมันกลับคืนไปยืนอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นอ่ะ ก็คิดดูนะ 20,000 หุ้น กลับคืนขึ้นไปยืนเนาะอันนี้ไม้แรกนะ 10,000 อันนี้ไม้ที่2 20,000 กลับไปยืนข้างบนมีทั้งหมด 30,000 หุ้น มูลค่าจะกลายเป็นเท่าไหร่ 300,000 ถูกไหมฮะ จำนวนเงินลงทุนอยู่ที่ 200,000 บาท ก็ สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเกิดจะลงทุนในระยะยาวอย่างที่คุณกวีพูดเนี่ยนะครับ มองที่ตัวกิจการดีที่สุดนะหลายๆคนที่เข้ามาถามผมเฮ้ยเนี่ย ใจอยู่กับกิจการใจอยู่กับกิจการผมถามสวนมาคำเดียวเคยดูออฟเดย์ของตัวนี้ไหมครับรู้ว่าตัวนี้มันทำอะไรไหมครับคำตอบคือไม่ เป็นนักลงทุนมือใหม่ ดูไม่เป็น แล้วใจคุณจะไปอยู่กับกิจการได้ยังไงในเมื่อคุณไม่รู้ว่ากิจการมันคืออะไร ถูกไหมครับ อันนี้แนะนำจริงๆนะครับก็ถ้าใจอยากอยู่กับกิจการจริงๆนะครับคุณจะต้อง รู้นะว่ากิจการทำอะไรแล้วก็เขามีแผนยังไงมีหนี้เยอะไหม แล้วเขาจะเคลียร์หนี้ยังไง นะ IR เคยคุยไหม นะลองดูครับลองใช้เวลาช่วงเนี้ย ที่เป็นหุ้นดอดาวลงมาเนี่ย ความกลัวไม่รู้จะทำอะไรปิดจอนั่นนู่นนี่หาความรู้เพิ่มครับ ก็จริงๆความรู้ฟรีมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ Google ก็ได้ครับ ไปดูซิว่าในตัวธุรกิจอะไรอย่าอ่านเพียงข่าวอย่างเดียวเพราะในข่าวนะคือมันซับข้อมูลไปหมดแล้วให้ไปดูที่ตัวกิจการดีกว่าไปอ่านแบบรายงานบริษัทแบบ 56-1 59-2 อะไรเงี้ย นะนะครับต้องลองศึกษาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสำหรับวันหุ้นลงแต่เราก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงก็อยู่ด้วยกันครับผม โอเค จบลงไปแล้วนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย